ตื่นเช้ามาก็มาหดต้นไม้ เข้าสวน มีความสุขครับ นี่แม่บ้านเพิ่นหดต้นไม้ เกษตรผสมผสานครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ แหนแดงก็เลี้ยงพอได้ให้อาหารปลา นี่มื้อวานนี่ผมก็มาตัดกิ่ง แต่งกิ่งต้นสัก ให้มันชะลูดขึ้น ได้ลำต้นครับ ได้เลี้ยงไม้เอา นี่ ได้ลำ ได้ลำครับนี่ ผสมผสานไปครับ ในที่ไร่หนึ่งเนาะ ก็ให้มันได้หลายๆ อย่าง ต้นบักม่วงก็เป็นดอกแล้ว ปลูกเมล็ด ภายใน 2 ปีกว่าๆ นี่ก็แหนแดงครับนี่ ชะอมก็มีครับ ชะอม ชะอมกับฝั่งพุ้นก็มีครับ ฝั่งเลาะริมสระน้ำพุ้น บักม่วงกำลังออกดอกครับนี่ นี่ครับ ต้นสักก็ตัดแต่งกิ่งออก เฮาปลูกเอาไม้เนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องแต่งกิ่งมัน ทีนี้เฮาก็ได้ฟืนพร้อมเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ ได้ฟืนพร้อมครับ ปลูกหลายๆ อย่างครับ ในสวนเฮา ในเนื้อที่ไร่หนึ่งเนี่ย เฮ็ดให้มันมีประโยชน์ บักพร้าวจั่งซี้ ก็ได้กินหน่วย ต้นพุ้นกำลังออก เฮ็ดไปครับ สวน
โอเค
สระนี่ครับ หว่านแหครับนี่ เอาปลาขึ้นมากินครับ หอยจุ๊บจั่งซี้ พอได้กินครับ เช้านี่ก็เอาปลาขึ้นมาได้ หว่านแห บาทเดียว หว่านบ่แตกซ้ำครับ มื้อเช้านี่ หว่านแหขึ้นมาได้ปลามากิน ตากแดดไว้จะทอดกินกับตำบักหุ่ง กินกับข้าวไปครับ ไอ้หอยจุ๊บคือกัน หอยจุ๊บนี่ ซื้อเพิ่นมาโลหนึ่งบ่ครับ มาหว่านถิ่มไว้ในสระนี่ นี่ออกลูกแพร่เต็มเลยครับ เช้านี่ก็เอาขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง กำลังอ้วนครับตอนนี้ ออกลูกแพร่เต้าหลายแฮง หอยจุ๊บ เอากิ่งบักพร้าวครับเนี่ย กิ่งบักพร้าวหย่อนลงนี่ ยกกิ่งบักพร้าวขึ้นก็ได้แล้วครับ หอยจุ๊บนะ หลาย เฮ็ดจั่งใดให้เฮาได้พออยู่พอกินเนาะครับเนาะ ในสวนเฮา พุ้น แหนแดงมันจับอยู่นำขอบสระเต็มเลย นี่ก็ว่าสิปลูกอันนั้นอีกครับนี่ เดี๋ยวจะเอาเลาะๆ ฮั้วนั่น สิเอาออก เอาหญ้าออกแล้วก็สิปลูกไอ้ถั่ว ปลูกถั่วฝักยาว เอาฮั้วให้มันเป็นประโยชน์ครับ <laughs> ปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็ปลูกไอ้ถั่วพูครับนี่ เดี๋ยวที่เอาหญ้าออกก่อน เลาะฮั้วนี่ กล้วยก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ ผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศครับ เลาะฮั้ว ใบกำลังงามเลยครับนี่ ผักอีเลิศนี่ นี่กำลังออกดอกเห็นบ่ครับนี่ อันนี้บ่ได้ปลูกเลยครับ นกมาขี้ใส่ <laughs> บักเขือพวง พอได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสวนผสมผสานเนาะ ในที่ไร่หนึ่งเบิ่งกล้วยครับพุ้น กล้วยออกเครืออย่างหลายเลย อยู่พุ้นอีกสี่หวี เอ้ย สี่เครือ นี่กำลังออกอีกเครือหนึ่ง กล้วยนี่ก็ได้ กล้วยนี่ผมก็บ่ค่อยได้หดน้ำปานใดเด้ครับนี่ ปล่อยธรรมชาติ ก็โดนๆ มาหดอยู่เทื่อหนึ่งดอก กล้วย มันบ่ค่อยดกปานใดครับ แต่ว่าก็ได้กินได้อยู่อยู่ นี่ทางพี้ก็มีครับ ทางพี้ก็สี่ห้าหวีเครือ โอ้ย ออกหลายครับ กล้วย ยานางจั่งซี้ ปลูกไว้ครับนี่ เลาะฮั้วพุ้นก็เต็มครับ ใบยานาง เนี่ย สวนผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้เฮ็ดไว้ครับ มีที่มีทางก็เฮ็ดไว้ ตัวที่ได้มีที่มีทางนี่ก็ โอ้ สู้มาคือกันครับ พ่อใหญ่ ไอ้ตัวที่ได้นี่ก็ได้ สู้มาคือกันครับ นี่อีกหวีหนึ่ง กล้วยหลายครับนี่ กล้วยผมปลูกไว้หลาย นี่ เห็นบ่ กล้วย ทั้งพุ้นก็มีครับพุ้น พุ้น ปลูกผสมผสานกันไปเนาะครับเนาะ นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับ นี่มะพร้าวผมเห็นบ่ ออกแล้ว ดกเด้อล่ะ พร้าว ออกมาสี่ห้าแซงมั้งนั่น กำลังออก ดกเติบอยู่เลยครับพี่น้องผม พร้าวผม เห็นบ่ นี่ พร้าวกำลังออกหน่วย พร้าวน้ำหอมครับ ปลูกตั้งแต่ตอนซื้อที่พุ้นแหละครับนี่ ซื้อที่ใหม่ๆพุ้น 4 ปีแล้วครับเนี่ย จริงๆนะผมปลูกไว้สี่มุมนะครับ ที่แรกผมขุดสระน้อยๆเอง ขุดสระบ่ใหญ่ ประมาณครึ่งกลางต้นมะพร้าวไปนี่แหละ ตอนนั้น ก็เลยมาขุดฝั่งนี้อีก ถมฝั่งพุ้นนะครับ ให้มันมีเนื้อที่ในสระหลายๆ เฮาสิได้ปล่อยปลาปล่อยหยังได้ ก็พอได้อยู่ได้กินไปครับ นี่ครับ มื้อเช้านี่ก็ได้ปลาขึ้นมาก็มาตากไว้แต่ นี่เห็นบ่ ไว้แต่กินกับแจ่วกับตำบักหุ่งหยังๆไปครับ นี่ก็ใส่ไว้พอได้ บางทีก็มันก็เข้าเด้ครับนี่ ก็พอได้จับ เอามาต้มมาแกงไป นี่ เนื้อที่ไร่หนึ่ง เฮ็ดให้พออยู่พอกิน ให้มันพอเพียงเฮาเนาะ ความมั่นคงและยั่งยืนครับ ภายใน 4 ปีเนาะ ก็บ่รู้ว่าประสบความสำเร็จหรือบ่ครับ แต่ก็ได้ส่ำนี้ก็ผมก็ภูมิใจแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากขอบคุณผู้ที่มารับชม เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจกับบ้านสวนพอเพียงแหน่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ